การทำสมาธินะคะทุกคน มันไม่ใช่ว่า เรานั่งลงปุ๊บ แล้วเราอ่ะ จะสามารถเข้าสมาธิสามารถที่จะทำใจทำสมองให้ว่างไม่คิดอะไรเลยเนี่ย มันไม่ใช่แบบนั้น การฝึกสมาธิ การฝึกนะ มันมีคำว่าฝึกเห็นไหม การฝึกสมาธิคือนะคะ การที่เราอ่ะ จะนั่งหรือจะอะไรก็ได้ จะจะนั่งหรือจะ เอาเอาเอาง่ายๆสุดเบสิกสุดก็แล้วกัน การนั่งนะ การนั่งสมาธิเนี่ย เรานั่งลงปุ๊บเนี่ย เราอาจจะหลับตาหรือลืมตาก็ได้ แต่ความหมายเขาคือให้เราอ่ะ เอาจิต จิตจดจ่ออยู่กับการนั่งของเรา แต่ มันทำได้อย่างนั้นยากมากในในฐานะของคนที่เริ่มฝึกหรือฝึกมาได้สักระยะ เรายังไม่ได้ถึงขั้นบรรลุเข้าใจไหม เราเป็นแค่บุคคลธรรมดาที่นั่งสมาต้องการนั่งสมาธิ และสมองของพวกเราเนี่ย เราสมมุติว่าตัวกายเองอายุจะห้าสิบแล้วเนี่ย กี่วันกี่เดือนกี่ปีมาแล้วที่เรามองเห็นสิ่งต่างๆ ที่เราได้ยินสิ่งต่างๆ ที่เราพูดออกไปสิ่งต่างๆ เหตุการณ์ผู้ผู้คนสถานการณ์ต่างๆ ที่มันเข้ามาอยู่ใน โสตประสาทของเราทั้งห้านะคะ หูตาจมูกลิ้นกายใจเนี่ย เรารับมันมาเนี่ยตั้งเท่าไหร่เท่าไหร่เรื่องแล้ว แล้วมันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกฝังอยู่ในจิตฝังอยู่ในสมองของเรา ทีเนี้ยพอเราจะมานั่งสมาธิใช่ไหม มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราอ่ะจะไม่คิดเรื่องอะไร สมองของเราต้องคิด เอ่อหนึ่งนาทีเนี่ยแบบ เยอะมากๆ และคิดไปได้ไกลมากๆ เยอะมากๆ แต่จุดประสงค์ของเราก็คือนะคะ ให้เราอ่ะฝึก ฝึกนั่งแล้วพอ พอ พอเรานั่งลงจิตเราคิดฟุ้งซ่านใช่ไหม ให้เรานะคะรู้จัก ดึง สติกลับมาให้เราฝึกสติว่าเราคิดเรื่องนี้แล้วนะ โอเคดึงกลับมา และเราสามารถนะคะที่จะแยกแยะความคิดของเราได้ ถ้าเรานั่งมีสติพิจารณา เรานั่งอยู่กับที่นั่งแล้วก็รู้พอเราคิดเรื่องนี้ เราก็ให้เรารู้ความคิดอ่ะไม่ใช่ให้เราให้เรานิ่งนะ มันเป็นไปได้ยากมากขนาดพระพุทธเจ้ายังสะสม สิ่งนี้มาตั้งกี่ภพกี่ชาติ กว่าเราจะนิ่งได้มันนิ่งไม่ได้มันนิ่งยากมาก และเวลาเรานั่งนะคะ เราก็ คิดเรื่องนั้นใช่ไหม ให้เราฝึกที่จะดึงสติกลับมารู้เท่าทันความคิดว่าเออสิ่งที่เราคิดอยู่เนี่ย มัน มันเรื่องอะไร มันดีกับเราไหม มันร้าย มันดีหรือมันร้ายกับเรายังไง เนี่ยแหละคือการนี่คือจุดประสงค์ของการนั่งสมาธิ คือเราจะรู้อะว่าเราคิดเรื่องอะไร เราจะรู้ทันความคิด อ่า เขาเรียกว่ารู้ทันความคิด รู้เท่าทันความคิด และเราสามารถที่จะ เอามาแยกแยะได้ว่าเรื่องนี้ควรคิด ต่อหรือเรื่องนี้ไม่ควรคิดต่อ แล้วพอ พอเราฝึกไปเรื่อยๆ เราจะรู้เองว่าการฝึกสมาธิคือการฝึกให้รู้เท่าทันความคิดของตัวเอง และเราก็จะสามารถแยกแยะได้ว่าอะไรที่ ดีสำหรับตัวเราที่เราควรคิด หรืออะไรที่มันไม่ดีสำหรับเราที่เราไม่ควรคิดต่อ เราจะค่อยๆรู้ไปว่าเราจะควบคุมความคิด เราไม่อยากคิดเราก็ นิ่งแล้วก็หยุดคิด คือจะ คือหลายๆคนบอกว่าไม่นั่ง นั่งไม่ได้ นั่งแล้วไม่นิ่ง ใช่ นั่นแหละยิ่งต้องนั่ง ไม่ใช่ว่านั่งลงแล้วจะนิ่งเลย มันเป็นไปไม่ได้ ยิ่งไม่ ยิ่งนั่งลงแล้วไม่นิ่งน่ะ ก็ยิ่งต้องนั่ง ยิ่งต้องฝึกค่ะ ฝึก เข้าใจไหมคำว่าฝึก มันไม่ใช่ว่าเราเก่งแล้วนะ เราเก่งแล้วเราถึงมานั่งไม่ใช่ นะคะ และพอเรานั่งไปนั่งไปเนี่ย เราจะสามารถแยกแยะความคิด เราจะสามารถรู้ว่าอะไรมีประโยชน์กับเราไม่มีประโยชน์กับเรา เพราะว่าสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราพูดเนี่ย มันส่งผลกับชีวิตเรา และ ถ้าเราสามารถแยกแยะความคิดได้ เราก็จะเลือกคิด เลือกพูด เลือกคิดแต่เรื่องดีๆอะค่ะ เอามาต่อยอด และเราสามารถที่จะ ฟัง เวลาเรานั่งสมาธิเราคือเราเราปิดทุกอย่างใช่ไหมคะ เราปิดหูปิดตาไม่ไม่รับฟังเรื่องอย่างเรื่องข้างนอกใช่ไหม นี่แหละคือการอยู่กับตัวเอง คือการที่เราจะได้ยินเสียงความคิดของตัวเอง ไม่ใช่เสียงจากคนอื่น ไม่ใช่เสียงจากข่าว ไม่ใช่เสียงจาก เพื่อนๆใน Facebook หรือทีวีหรืออะไรก็แล้วแต่เราไม่เอา เราจะฟังเสียงตัวเอง เราจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยคิดอะไรอยู่ เออ แบบนี้ และก็ พอคิดอะไรเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะ ค่อยๆขยับเป็นการควบคุมนะคะ ควบคุมความคิด ควบคุมไม่ให้เราคิด ควบคุม ควบคุมตัวเองได้อะ และ นั่งไปนานๆเนี่ย พอเราพอเราตัดโลกภายนอกนานๆเนี่ยบ่อยๆใช่ไหมคะ เราก็จะรู้จักตัวเองมากขึ้น เราจะได้ยินเสียงตัวเองมากขึ้น เราจะรู้ว่าเราอ่ะคิดเรื่องอะไรอยู่มากขึ้น และนี่แหละคือทำไมเขาถึงให้นั่งสมาธิ ทำไมนั่งสมาธิแล้วรวย ความหมายไม่ได้หมายความว่านั่งสมาธิแล้วเทวดาจะโยนเงินลงมาให้เราจะให้เราถูกลอตเตอรี่ แต่การนั่งสมาธิหมายความว่าเรานะคะ จะได้ยินความคิดของตัวเอง เราจะรู้ว่าเราต้องการอะไร เราจะรู้จักตัวเองมากขึ้น ซึ่งการรู้จักตัวเองเนี่ยก็มีประโยชน์มากๆ เพราะว่าคนเราแต่ละคนนี่นะคะ จะมีตัวตนอีกตัวหนึ่งข้างซ่อนอยู่ข้างใน ซึ่งตัวตนที่แท้จริงของเราที่อยู่ข้างในเนี่ย เขาอ่ะมีปัญญาเยอะมาก เขามีปัญญาญาณสูงมาก ที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าให้เรานั่งสมาธิและเราจะ สามารถที่จะ มีพลังอำนาจอะไรก็ได้อะค่ะ มันเป็นพลังงานที่สูงที่สุดเป็นพลังงานที่แบบ ยิ่งใหญ่มากๆตัวเราเนี่ยตัวตนของเราทุกคนนะทุกคนขอย้ำว่าทุกคนนะคะไม่ได้มีแบ่งแยกเลยนะไม่มีแบ่งแยกเลยว่า เราเป็นใครชนชาติไหนเชื้อชาติศาสนาอะไร พูดภาษาอะไรฐานะแบบไหน นะเป็นฆราวาสหรือเป็นพระไม่ได้ไม่ได้แบ่งแยกเลยทุกทุกคนที่เป็นจิตวิญญาณนะคะข้างในของเราจะมีตัวตนของเราอีกตัวตนหนึ่งซ่อนอยู่ซึ่งถ้าทุกคนสามารถเข้าถึงเขาอ่ะเขาจะมีปัญญาเขาจะมีปัญญาญาณที่มนุษย์ธรรมดาอย่างเราเนี่ยคิดไม่ถึงและทำไม่ได้ มันจะเป็นพลังงานพิเศษพลังงานพระเจ้าพลังงานผู้สร้างพลังงานที่ ยิ่งใหญ่มากๆนี่แหละคือการฝึกสมาธิและแต่ละคนไม่ใช่ว่าฝึกวันหนึ่งสองวันจะได้นะคะ <laughs> พวกเราต้องใช้เวลาและถ้าเกิดว่าโชคดีถ้า คุณเคยสร้าง ปัจจัยนั้นมาก่อน อาจจะเป็นภพชาติที่แล้วไม่รู้ และสามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายๆอันนั้นก็เป็น เป็นกิฟต์ของคุณ เป็นรางวัลที่คุณสะสมมานะคะเราไม่เคยรู้เลย จนกว่าจนกว่าเราจะนั่งจนกว่าเราจะฝึกไปเรื่อยอย่างตัวกายเองเนี่ยหกปีแล้ว แต่ไม่ได้หมายความว่าต้องนั่งทุกวันต้องนั่ง เอ่อก็มีเวลาก็นั่งนะคะก็ยังไม่นิ่งนะแต่นะคะแต่เราเข้าใจมากขึ้นว่า เอ่อเราสามารถเข้าใจมากขึ้นว่า อืม เราสามารถแยกแยะความคิดได้อะค่ะ ว่าควรคิดไหมตอนนี้หรือไม่ควรคิด หรือไม่ควรคิดเรื่องอะไรควรจะอยู่นิ่งๆ เพื่อนๆลองลองเอาไปฝึกดู เนี่ยอยากจะให้ทำความเข้าใจตรงนี้ว่าเพราะว่าหลายๆคนบอกว่านั่งไม่ได้หรอกนั่งแล้วไม่นิ่งมันจะนิ่งได้ไงมันจะนิ่งได้ไง มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่เราจะมานิ่งพระท่านยังต้องฝึกข้ามภพข้ามชาติเราฝึกไปเรื่อยๆอย่างน้อยๆอ่ะเราก็จะได้ยินเสียงของตัวเองเราจะได้ รับพลังของเราเองอ่ะเราอย่าไปเสพสื่อข้างนอกมากนัก นะคะฝึกอยู่คนเดียวบ้างฝึกอยู่ตามลำพังบ้าง หรือถ้าเกิดว่าใครที่ ไม่ไม่ได้นั่งนิ่งๆเนี่ยต้องทำงานอยู่ตลอดเวลาก็ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจนะคะเราสามารถฝึกสมาธิได้ตลอดเวลาเลยคือไม่ว่าเราจะทำงานอยู่เนี่ย ล้างถ้วยนะคะก็ให้เอาจิตไปจดจ่ออยู่กับการล้างถ้วย ล้างถ้วยยังไงให้มันสะอาด อ่า เปิดน้ำน้ำสัมผัสมือนะเอาใจมาอยู่ที่มือสัมผัสมือสัมผัสถ้วยสัมผัสจาน รู้สึกหนาวร้อนอุ่นเย็น รู้สึก และไม่ใช่ในอย่างที่บอกย้ำแล้วย้ำอีกขอย้ำแล้วย้ำอีกว่ามันไม่ใช่จะ นิ่ง การทำสมาธิอ่ะมันมันมันนิ่งไม่ได้ ต้องฝึกอีกนานเลยค่ะ ต้องฝึกอีกเยอะมาก ยกเว้นว่าใครที่สะสมบุญบารมีสะสมสมาธิสม-สะสมฌานมาเยอะแล้ว แล้วมาเกิดภพชาตินี้ แล้วเกิด อ่า ใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะบรรลุแล้ว มานั่งปุ๊บได้ปั๊บ อันนั้นก็ยินดีด้วย <laughs> นะคะ อันนั้นก็ยินดีด้วย แต่เราไม่รู้เลย ไม่มีใครรู้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆฝึกกัน นะ อ่า วันหนึ่งสัก สิบห้า นาทีก็ยังดี ตื่นขึ้นมา เราก็ตื่นขึ้นมาเช้าหน่อยจากเวลาที่เราเคยตื่น แล้วก็ตื่นเร็วกว่านั้นหน่อยมานั่ง เพราะว่าตอน ตอนดึกๆเนี่ย ตอนตีสี่ ตีสาม ตีสี่ ตีห้าเนี่ยนะคะ จะเป็นเวลาที่ดีมาก คือเป็นเวลาที่ไม่มีพลังงานของมนุษย์ล่องลอย ไม่มีพลังงานอย่างอื่น มันเงียบ มันสงัด มันสงบ เป็นพลังงานเงียบ เป็นความเงียบ ความเงียบนี่คือ นี่แหละคือพลังงานที่ดีที่สุด ไม่ใช่ ไม่อย่างนั้นพระท่านก็ไม่เข้าป่าเข้าดงไปหาที่สงบที่เงียบๆนั่งนะคะ ความเงียบจะทำให้เราเข้าถึง ได้ยินเสียงของตัวเองมากขึ้น เข้าถึงตัวเองได้เร็วขึ้น ได้ง่ายขึ้น อย่างถ้าเป็น ความเชื่ออีกแบบหนึ่งก็คือวิญญาณมีพลังงานของเทวดาเยอะมาก มีพลังงานของครูบาอาจารย์ของเทวดาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก อะไรอย่างเงี้ย คือพร้อมที่จะทำช่วยให้เราสงบได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นความเชื่อนะคะ ก็พิจารณาดูทุกคน นะคะ นั่งสมาธิแล้วรวยคือแบบนี้คือ อ่าเขานั่งสมาธิแล้วเขาสามารถเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของเขาข้างในได้ และตัวตนของเราที่แท้จริงข้างในน่ะดีหมดทุกคน รวยหมดทุกคน สำเร็จหมดทุกคน แต่ว่าเราอ่ะที่เราเดินอยู่ที่เราคุยกันอยู่เนี่ยเรายังเข้าไม่ถึงเขา เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้ความสามารถของมนุษย์เนี่ย ทำงานไปเนี่ยวันๆเนี่ยใช้ชีวิตอยู่เนี่ยใช้ความสามารถของมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งซึ่ง อ่าเป็นจิตเป็นจิตที่แบบ รกอะรกไปด้วยสิ่งต่างๆ อ่าความคิดลบปัจจัยลบต่างๆเยอะมากอยู่ในหัวของเรานะคะแต่ถ้าตัวตนที่แท้จริงข้างในของเราบริสุทธิ์ผุดผ่องมากๆแล้วก็สำเร็จแล้วถ้าเราเข้าถึงเขาอ่ะเราจะมีไอเดียเราจะรู้ว่าเราจะทำยังไงแล้วมันจะ ความเงินมันเงินทองมันจะมาเอง นะคะ